โอเค save เรียบร้อยนะ ที่ผม save นะ เพราะว่า ผมอยากรู้นะว่า Eevee มันวิวัฒนาการได้หรือเปล่า จะลองซื้อหินไปให้หมดเลยนะ เผื่อไม่ได้เราจะได้ไม่เสียตังค์ฟรีนะ มีกี่อันเนี่ย มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 อันนะ น่าจะซื้อครบละ เดี๋ยวเราลองเลยนะ 6 อันใช่ไหม 1 2 3 4 5 เอ้าทำไมมี 5 วะ อ๋อ เรามีหินไอ้นี่อยู่แล้วไง เรามีหิน Moonstone อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมเริ่มจาก Moonstone ก่อนละกัน นี่นะ Moonstone มี 2 อันเลยนะ เห็นปะ Eevee เราวิวัฒนาการไม่ได้นะ เนี่ยเห็นปะ no use ลองหินนี้นะ หินนี้ก็ใช้ไม่ได้ หินไฟล่ะ หินไฟก็ใช้ไม่ได้ หินสายฟ้าใช้ไม่ได้ หินน้ำนะอันนี้ใช้ไม่ได้ หินสุดท้าย หินโปเกมอนประเภทหญ้าก็ใช้ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอโหลด save แป๊บหนึ่ง โอเค ผมโหลด save มาแล้วนะ ก็สรุปคือเราไม่สามารถวิวัฒนาการได้นะ เหตุผลนะ เหตุผลก็เพราะว่าร้านค้ามันขายหินปลอมนะ <laughs> มันขายหินเก๊เลยทำให้เราวิวัฒนาการไม่ได้ จะบ้าแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ เหตุผลผมคิดว่าภาคนี้มันอาจจะแบบชูโปเกมอน Eevee หรือเปล่า ก็เลยแบบให้คงร่างนี้ไว้นะ แต่ผมว่าร่างนี้ก็โหดนะ เพราะว่ามันสามารถแบบใช้ท่าได้ทุกประเภทเลยนะร่างนี้ ผมว่าร่างนี้ก็เก่งนะ โอเค part นี้ก็จบแล้วนะ เรื่องที่ผมจะมาแจ้งให้ทราบกัน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ